ตั้งใจ หลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นกัน แล้วก็ รวมใจของเราไปหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ เอาใจ หยุดไปนิ่งๆอย่างสบายๆโดยตรึก นึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆหรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆหยุดอยู่ในกลางพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่ง เห็นไม่ชัดก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ทำความรู้สึกว่า ในกลางท้องของเรานะ่ะ มีดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ประคองใจของเรานะ่ะไปอย่างสบายๆ ประคองใจไป ด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง อย่าหลับกันนะลูกนะตอนภาคบ่าย เราว่าเป็นช่วงที่สำคัญ ที่เราจะต้องตามระลึกนึกถึงบุญทุกบุญ มาตั้งเป็นผังสำเร็จ ติดตัวเราไปในภพเบื้องหน้า หรือการออกแบบชีวิตของเรา ในภพเบื้องหน้าชีวิตในอนาคตของเรา ที่ เราจะต้องเกิดมาสร้างบารมีกันอีกเนี่ย อีกกี่ชาติก็ไม่ทราบ เพราะเป้าหมายของเรานั้นน่ะ มุ่งที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ซึ่งเป็นการสร้างบารมี ที่ไม่มีกำหนดเวลา อาจจะเร็วหรือช้า ที่แตกต่างจาก พันนีวัตตะ ซึ่ง เราก็จะต้องสั่งสมบุญกันให้มากๆมันถึงจะไปถึงที่สุดแห่งธรรมได้ จะสั่งสมบุญได้มากๆก็ต้องมีอุปกรณ์ ในการสั่งสมบุญให้มาก ให้สมบูรณ์ เช่นมีรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุข พวกพ้องบริวาร มรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย เกิดมาระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีกันเรื่อยไปเลยตั้งแต่เกิดจนหมดอายุขัย ไปทุกภพทุกชาติ อย่างนี้จึงจะมีบารมีมาก เพราะนั้นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีจะมีได้ ก็โดยการสั่งสมบุญในปัจจุบัน และก็ตามระลึกนึกถึงบุญในอดีตที่เราทำผ่านมา มารวมกัน ตั้งเป็นผังสำเร็จ เป็นอธิษฐานบารมีติดไปในภพชาติเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นอย่าหลับกัน ถ้าจะหลับแล้วก็เผยอเปลือกตากันมาสักนิดหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้สำคัญ ถ้าเราได้ศึกษา ประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย กับเรื่องกฎแห่งกรรม ที่ผ่านเคสตัดดี้มาจะเห็นว่าการอธิษฐาน บารมีนั้น มีความสำคัญ ต้องรัดกุมรอบคอบ เพราะว่ามันจะไปมีผลต่อชีวิตในอนาคต จึงจะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ เราได้เดินรอยตาม คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว อีกประการหนึ่ง เราจะต้องอุทิศบุญไปให้บรรพบุรุษ บุพการี หมู่ญาติของเราที่ละโลกไปแล้วไปอยู่ในภพภูมิต่างๆ ตามการกระทำของตัวตอนมีชีวิตอยู่ เมื่อตายแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะทำบุญ ก็เป็นเรื่องของผู้มีชีวิตอยู่ก็ต้องทำบุญแทน และอุทิศไปให้ ท่านเหล่านั้นไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิของทุคติหรือสุคติภูมิ ล้วนปรารถนาบุญทั้งสิ้น เพราะชีวิตในปรโลก ชีวิตใหม่หลังจากตายแล้ว ที่จะอยู่เป็นสุขได้ก็ด้วยบุญ ที่จะลดทุกข์ผ่อนหนักเป็นเบาลดหย่อนผ่อนโทษก็ด้วยบุญอีกนะเหมือนกัน แต่หากหมู่ญาติไป หรือใครก็ตามไปสู่ทุคติ เพราะฉะนั้นในปรโลกไม่มีการทำมาหากิน การหว่านการไถ เพราะเป็นภพแห่งการเสวยผล โลกมนุษย์เป็นภพแห่งการประกอบเหตุ ชีวิตในสังสารวัฏมีแต่เหตุกับผลเท่านั้นแหละ ท่านเหล่านั้น เมื่อหมดสิทธิ์ทำบุญ แต่ปรารถนาบุญ ก็ต้องได้จากผู้มีชีวิตอยู่ ซึ่งมีความรู้จากคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกี่ยวกับเรื่องการ อุทิศบุญกุศลนี้ไปให้เนี่ย ซึ่งณที่นี้ก็คือพวกเรานั่นเอง ภาคบ่ายนี้จึงมีความสำคัญ ต่อ หมู่ญาติที่ละโลกไปแล้วดังกล่าว แล้วก็ ยังมีผล ต่อคู่กรรมคู่เวรของเราแหละ เพราะว่าสมุฏฐานของอุปสรรคของชีวิต ทุกระดับ ล้วนมาจากการกระทำทั้งสิ้น ยามใดที่อกุศลเข้าสิงจิต เราก็มักจะทำผิดพลาดทางกายวาจาใจ ต่อตนเองและเพื่อนมนุษย์ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ ซึ่งการกระทำใดๆนั้นล้วนมีผล มาเป็นอุปสรรคของชีวิตในปัจจุบันนะ เป็นวิบากกรรม ทีนี้ก็จะมีคู่กรรมคู่เวรกัน เป็นมนุษย์ก็มีเนี่ย เป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายก็มีเนี่ย ซึ่ง ยังผูกเวรกันอยู่ แม้บางคนไม่ผูกเวร กระแสกรรมก็ยังมีอยู่มันเป็นผังติดตัว ท่านเหล่านี้เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใน ก็ต้องการบุญ และบุญจากการที่เรากระทำเนี่ยอุทิศไปให้ ก็จะไปตัดรอนวิบากกรรม แล้วก็ทำความเข้าใจให้กับผู้ที่ผูกเวรให้ คลายความผูกเวร เพราะฉะนั้นกรรมของเราก็หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะเป็น อโหสิกรรมกัน ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะทำเพื่อใครมันก็จะได้ที่เรานี่แหละ อีกทั้ง บุญในการ เป็นผู้ให้ แบ่งบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดแสงโกจักรวาลอนันตจักรวาล ในกำเนิดทั้งสี่ ใน31ภูมิ เกิดเป็นอะไรก็ตามเราก็ แบ่งบุญนี้ ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่ง เมื่อเขารับบุญจากเราเราก็จะ มีสมัครพรรคพวก เพิ่มขึ้น เมื่อเขาพลอยยินดีกับเรา ก็เป็นพวกเรา การมีพรรคมีพวก ความสะดวกมันก็มีต่อการสร้างบารมี และเราก็ จะอยู่ในโลกนี้และจากไปอย่างเป็นผู้ที่ ไม่มีเวรไม่มีภัย กับผู้ใดเลย ดังนั้นช่วงบ่ายนี้เนี่ย ต้องไม่หลับ จะต้องคอยประคับประคอง พอง่วงแล้วก็เผยอเปลือกตาขึ้น พอหายง่วงแล้วก็ หลับตาลงไปใหม่ นึกว่าในกลางท้องเรามีแสงสว่าง แสงสว่างพอมันย้อนตาเข้ามันก็หลับไม่ลง ใจก็จะผ่องใส เป็นทางมาแห่งบุญกุศลของเรา การปฏิบัติธรรมนี้เนะเป็นกรณียกิจ เป็นกิจ ที่เราต้องทำ เพราะเป็นงานที่แท้จริงของเรา ถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ วันใดที่เราไม่ปฏิบัติธรรม วันนั้นเราไม่ได้บำเพ็ญกรณียกิจ เราก็จะขาดบุญตรงนี้ไป การสั่งสมบุญทุกวัน จะเป็นทานเป็นศีลภาวนาเป็นต้น โดยเฉพาะภาวนาเนี่ย สมาธิก็จะถูกสั่งสมเพิ่มขึ้นไปทุกๆวัน แปลว่าใจเราก็จะรวมได้เร็วเข้า จะตัดใจพลากจากอารมณ์ต่างๆได้ง่ายขึ้น เพราะความคุ้นกับการฝึกฝนอบรมใจให้อยู่ภายใน ถ้าเราสั่งสมคะแนนแห่งความดีเอาไว้ สักวันหนึ่งก็จะมีรางวัลเกิดขึ้นกับตัวของเราเองคือ ใจเราก็จะได้สัมผัสแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งความสุขที่ไม่มีประมาณ และแหล่งแห่งดวงปัญญาอานุภาพทั้งหลายนะในตัวของเรา นั่นก็ต้องหมั่นฝึกฝนกันให้ดี อย่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากเกินไป ถ้าเรามีความจำเป็นจะต้องใช้เรื่องทรัพย์ เราก็ทำมันควบคู่กันไป อย่าเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ชีวิตจึงจะสมบูรณ์ได้ ที่ถ้าเราฝึกกันไปทุกวันสม่ำเสมอเนี่ย เวลาเรามาปฏิบัติธรรมร่วมกันในวันอาทิตย์ จิตมันก็จะรวมได้ง่าย แค่เพียงเราหลับตาเบาๆเนี่ย ภายในกลางกายเรามันจะไม่มืด มันจะสว่าง กายที่หนักมันก็จะเบา ที่รู้สึกคับแคบมันก็จะขยาย ที่รู้สึกว่ามีตัวตนมันก็จะหายไป มันจะกลมกลืนไปกับบรรยากาศ เราจะมีปิติสุขเป็นรางวัล แล้วก็ความภาคภูมิใจ ที่เรามีความแตกต่างจากเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ที่ยังระทมทุกข์อยู่ เพราะนั้นหลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนมันฝึกเอาไว้ทุกวัน นึกไปเรื่อยๆแหละ ดวงใสๆ พระแก้วใสๆ ใหม่ๆมันก็นึกไม่ออก แต่พอเราค่อยๆนึกไป นั่งนึกนอนนึกยืนนึกเดินนึกอาบน้ำอาบท่า ขับถ่ายในห้องส้วมทำไปไม่บาปกรรมอะ จะรับประทานอาหารจะเคลื่อนไหว แล้วก็นึกไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งวันสว่างก็จะเป็นของเราละ คนที่ ได้ทำตอนนั้นจึงจะทำได้ ถ้าเรามีความเพียร และทำถูกหลักวิชา สม่ำเสมอ เราจึงจะสมหวังในชีวิต เป็นผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต ผู้ที่เขามีทรัพย์ มากเป็นแสนล้าน หลายแสนล้าน ระดับแชมป์โลก ติดอันดับมหาเศรษฐีของโลก ก็ยังไม่ได้ชื่อว่าประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าเขา ยังไม่ หลับตาและยังมืดอยู่ ยังไม่เห็นแสงสว่างภายใน ยังเข้าไปถึงดวงธรรมภายใน ยังเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นแม้เราจะมีทรัพย์ภายนอกน้อย แต่ถ้าทรัพย์ภายในเรามีอยู่ ก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นคนยากจนเลย เพราะว่าใจมันอิ่มมันเต็ม มันเพียงพอ ซึ่งตรงกันข้ามกับผู้ที่มีทรัพย์มาก ถ้ายังไม่รู้จักพอก็แปลว่ายังจนอยู่ เพราะความจนมีสองประเภท จนเพราะไม่มีกับจนเพราะไม่พอใจเนี่ยมันจะพร่องอยู่เป็นนิด เหมือนตุ่มน้ำก้นมันรั่ว จะเติมน้ำไปเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม แต่ถ้าเราเข้าถึง ดวงธรรมภายในถึงพระภายใน ใจมันจะสดใส จะมีความรู้สึกที่ เราอัศจรรย์ใจตัวเราเองเลย ว่าเราเป็นคนอย่างนี้ได้อย่างไร ที่ แตกต่างจากแต่ก่อน แต่ก่อนเราอยากจะแสวงหาสิ่งต่างๆเรามีความรู้สึกว่าพร่องอยู่เป็นนิด แต่ว่าเมื่อเข้าถึงแล้วเนี่ย ความรู้สึกพร่องมันไม่มี มันมีแต่ความเต็มเปี่ยมของชีวิต สมบูรณ์ แม้นั่งอยู่ตามลำพังก็ไม่เหงา มีความสุข อยู่ภายใน แม้ไม่ต้องไปตากอากาศในที่ไกลๆ แต่ใจก็สดชื่น เหมือนคนเดินในน้ำตื้นๆก็ยังชื่นใจ อยู่คนเดียวในใจมันก็จะใสๆสบาย แต่จริงเมื่อเราเข้าถึงพระธรรมกายในตัวแล้วเนี่ย เราก็มีอุปกรณ์ ในการที่จะศึกษาคำสอนความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีเรื่องราวปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก หรือแสวงหาคำตอบของชีวิต ที่เรายังสงสัยอยู่ ยังเป็นความลับ ของชีวิตเรา มันจะมีสิ่งที่น่าศึกษา เรียนรู้ขึ้นอีกเยอะแยะทีเดียว ถ้าเราก็ถึงพระธรรมกายถึงพระในตัว เพราะนั้นการฝึกใจให้หยุดนิ่งๆเนี่ยจึงมีอานิสงส์ใหญ่ อานิสงส์มากมายมหาศาลทีเดียว เราจะหลับอย่างเป็นสุข ตื่นเป็นสุข จะนั่งนอนยืนเดินทำภารกิจอะไร ก็เป็นสุข การทำมาหากินก็เป็นสุข ไม่เครียด จะครองเรือนก็เป็นสุข จะอยู่แห่งหนตำบลใดก็เป็นสุข ถ้าใจหยุดได้แล้วไปที่ไหนก็ได้ในโลก หรือจะไม่ไปก็ยังได้ เพราะใจมันหยุดแล้ว เพราะฉะนั้น ค่อยๆประคองใจนะ ให้มันหยุด ให้มันนิ่งๆ เบาๆ สบายๆ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เพราะเรามุ่งเน้นการหยุดนิ่ง ไม่ได้เน้นที่ภาพ แต่เน้นที่นิ่ง หยุดกันนิ่งให้ได้ แม้หยุดนิ่งได้ ภาพปรากฏเกิดขึ้น ก็ให้ดูไปเฉยๆ ดูไปงั้นๆ โดยไม่ต้องมีอารมณ์ร่วมอะไร ดูเฉยๆ อย่างสบายๆ อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้ลูกทุกคน ประคับประคองใจกันไป อย่างสบายๆ ประคองใจกันไปเรื่อยๆ ดวงบุญในตัวเราสว่างไสว ใส ใสสว่างมาก ตอนนี้เราก็นึกอธิษฐานจิตเลย นึกอธิษฐานจิต ตั้งผังสำเร็จของเราไปเลย เราดู อธิษฐานหลักก่อน อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนั่นแหละ เราสมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายนั้นเป็นต้น เกิดให้ได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนา ในวิชาธรรมกาย เกิดมาก็ระลึกชาติได้ แล้วก็ให้อยู่ในสิ่งแวดล้อม ที่เกื้อหนุนต่อการสร้างบารมีของเรา คนภัยคนพาลในห่างไกล ใครจะเข้าใกล้ก็เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ ที่จะสนับสนุนการสร้างบารมีของเรา แล้วก็ดูข้อบกพร่องของเราในชาตินี้เนี่ย มีอะไรบ้าง ภพชาติต่อไปก็ต้องสมบูรณ์ ให้มันดีกว่าชาตินี้ แต่ผังสำเร็จนี่เราก็ต้องทำบ่อยๆ มันจะได้หนาแน่น คือทำบุญไปด้วยอธิษฐานไปด้วย อย่างนี้ทุกครั้ง เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันทำทีเดียวแล้วมันจะได้เลย เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย กว่าจะได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ตั้งผังสำเร็จทุกครั้งที่ทำบุญ ทำซ้ำๆซ้ำๆกันไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่บารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ความปรารถนามันก็เป็นจริงได้ ของเราก็เหมือนกันต้องทำ ตามรอยท่านไป เดินตามท่านอย่างนั้นแหละ และปัจจุบันในชาตินี้เรากำลังสร้างบารมีอยู่ เราอยากได้บุญเยอะๆ เราอยากสร้างบุญมากๆ แต่เราก็ต้องให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีมาก เพราะฉะนั้นเราก็นึกถึงบุญนี้ให้มาเชื่อมสายสมบัติของเรา เพื่อที่เราจะได้ ไปประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ จะได้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ แต่มันก็เป็นไปตามกำลังบุญของเรา บางทีใจเราใหญ่ เรารักบุญเราอยากทำบุญเยอะๆ แต่กำลังบุญของเราในอดีต มันไม่เพียงพอ ปัจจุบันไม่พอ มันก็จะได้ไปตามส่วนนั้น ตามกำลังแห่งบุญ ซึ่งเป็นพลังแห่งความบริสุทธิ์ ที่จะทำความปรารถนาของเราให้สมหวัง ก็ไปตามกำลังบุญแล้วก็ต้องอธิษฐานจิตเอา ทำบุญแล้วก็ให้มีปิติทั้งก่อนทำกำลังทำ หลังจากทำไปแล้ว จะได้เสียดายเลยให้ปลื้มใจในทุกสถาน จะปฏิบัติธรรมะก็ให้พบพระธรรมกาย อย่างนี้เป็นต้นอธิษฐานกันไป แล้วก็ จึงอุทิศบุญให้กับ บรรพบุรุษบุพการี ญาติสนิทมิตรสหาย สัมพันธชนผู้เป็นที่รักของเราที่ละโลกไปแล้ว จะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ให้บุญนี้ไปถึงท่านเหล่านั้น ถ้าเป็นภพภูมิที่อุทิศไปด้วย วิธีธรรมดาในกำลังเรามันไปไม่ถึง ก็อาราธนา มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน หนักเป็นเบาเบาเป็นหายทุกข์มากก็ทุกข์น้อย ทุกข์น้อยก็พ้นทุกข์ หรือได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา สุขน้อยก็สุขมาก สุขมากก็มาก เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ คู่กรรมคู่เวรของเราก็ให้เป็นอโหสิกรรม ให้มีส่วนแห่งบุญนี้เนี่ย ต้องทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆซ้ำๆกันไปเรื่อยๆเหมือน อาหารเรายังต้องรับประทานบ่อยๆเพื่อความเจริญเติบโต ของร่างกาย และการสืบทอดชีวิต การดำรงอยู่ของเรา หายใจก็ต้องบ่อยๆฝนตก บ่อยๆข้าวกล้าก็เจริญเติบโต แต่นานๆตกทีข้าวกล้ามันก็ไม่เจริญ บุญก็ต้องทำบ่อยๆอย่างนี้เหมือนกัน อธิษฐานจิตกันไป ถ้ามันยังไม่สมหวังก็อย่าไปเสียใจ อย่าไปคิดเอาเองสรุปว่า บุญไม่เห็นช่วยเลยอย่าเพิ่ง เพราะว่าบางที บุญเราน้อยกว่าบาป บุญ เท่ากำปั้นแต่บาปเท่ากับบุงอย่างนี้ มันทำยังไงมันก็ยัง มันก็หนักเป็นเบา ก็ต้องให้เวลาบุญก็ทำงานบ้าง แล้วก็ต้องทำซ้ำๆกันไป อย่าเพิ่งไปท้อใจหรือสรุปเอา ว่าบุญไม่เห็นช่วยเลย บางอย่างเนี่ย ถ้าวิบากกรรมมันบางเนี่ย บุญก็ทันตาเห็น บางอย่างมันหนัก หนักมันก็ต้องมีเวลา หนักเป็นเบา ตรงเบาเนี่ยเราอาจจะมองไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปสรุปเอา โดยความคิดของเราซึ่งมีดวงปัญญาจำกัด เราก็ ต้อง เชื่อฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีดวงปัญญาไม่จำกัด ไม่มีขอบเขต เป็นผู้ ชี้นำ ชีวิตของเรา เราก็อธิษฐานไป แผ่เมตตาไปดังกล่าว